ฮะ ไม่จะมาลงหลักร้อยให้น้องๆเขา งวดนี้จะวางเลขเดี๋ยวช่อง เปิดใหม่นู้นก็ เดี๋ยวขอให้น้องๆเขาไปกดติดตามสักหน่อยก่อน เขียนยังไงช่องใหม่ใช่ไหม โอ้ อะไรอ่ะนี่ ช่อง ใหม่ ป้าแก้ว พารวย ช่องใหม่ป้าแก้วพารวย ป้าจะ เอา เลข ของ ของ เพื่อนเพื่อน ของเพื่อนเพื่อน มา ลง ให้ น้องๆ ช่วย ไป กดแล้วเนาะ กด ช่วยไปกด เปิด การ มอง เห็น ให้ ป้า ด้วย ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวย2อีกแล้วนะคะวันนี้ป้าวันก็จะมาวางหลักร้อยให้ทั้งหมดจะมี6สูตรเนาะเดี๋ยวจะลงสูตรละคลิปละคลิปละคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับเทียบกันดูว่าหลักร้อยของเราในงวดนี้มันจะมาได้ตัวไหนเนาะก็ ป้าวันก็เริ่มกลับมาลงหน้าช่องแบบตามปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่า งานก็มีคนดูแลให้แล้วเนาะก็มีเวลาว่างขึ้นซึ่งตอนนี้ป้าวันเองก็ได้เปิดช่องใหม่เนาะช่องใหม่เนาะช่องป้าแก้วพารวย ก็ป้าวันจะเอาเลขของ สูตรของเพื่อนๆเลขของเพื่อนๆป้าวันที่ว่าเป็นเซียนหวยเนี่ยเอาไปลงให้ที่เป็นเซียนเลขอะนะเอาไปลงให้น้องๆเนาะยังไงน้องๆก็ช่วยไปกดติดตามเปิดการมองเห็นให้ป้าวันด้วยเนาะ ไม่งั้นก็ถ้าไม่มีใครกดติดตามไม่มีการไอ้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยมันจะการมองเห็นเนี่ยมันจะไม่มี มันช้าค่ะมันช้ากว่า YouTube เขาจะดันขึ้นมาเนาะก็ยังไงป้าวันก็ขอช่วยน้องๆเนาะไปกดติดตามแล้วกดการมองเห็นให้ด้วยเดี๋ยวป้าวันจะเอาสูตรทั้งหมดของเพื่อนๆที่ว่าระดับเซียนหวยเนี่ยมาลงให้เนาะ ก็อาจจะมี หลักร้อยสัก6สูตรหลักสิบ6สูตรหลักหน่วย6สูตรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะเป็นชุดเป็นชุดล่างบนอะไรก็จะลงให้อย่างละ6สูตร6สูตรทั้งนั้นเนาะก็อย่างละ6คลิป6คลิปเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาสรุปตอนใกล้หวยจะออกว่าเราเนี่ยจะได้เลขตัวเด่นตัวไหนเนาะซึ่งป้าวันเองก็มีเวลาละ ถ้าป้าวันไม่มีเวลาป้าวันก็ต้องหยุดก่อนนะเนาะเพราะป้าวันก็ต้องเอางานส่วนตัวก่อนเนาะอันนี้น้องๆก็ใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆซึ่งป้าวันมีเวลาป้าวันก็บอกแล้วป้าวันจะมาลงให้นะคะก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลทั้งหมดค่ะจะไม่มีหวยอื่นจะไม่มีแนวทางอื่นปะปนนะคะจะเป็นรัฐบาลทั้งหมดค่ะนะคะก็ยังไงก็ช่วยไปกดติดตามให้ป้าวันหน่อยเนาะป้าวันจะได้เปิดการมองเห็นเร็วๆจะได้เปิดถ้าคนติดตามถึง1,000ขึ้นไปเนี่ย 1,500 1,500ป้าวันก็จะได้เปิด ชุมชนค่ะชุมชนก็หมายถึงเวลาป้าวันมีเลขอะไรสูตรอะไรที่ว่าเพื่อนส่งมาให้เด็ดๆเนี่ยป้าวันก็จะได้โพสต์ลงให้ถ้าป้าวันไม่มีเวลาอัดคลิปเนาะป้าวันก็จะได้โพสต์ให้เพราะว่าถ้าไม่มีคนติดตามถึง 1,500 คนเนี่ยป้าวันเปิดการมองเห็นไม่ได้อะค่ะนะคะ ก็แล้วก็โพสต์ลงชุมชนไม่ได้ด้วยเนาะยังไงก็น้องๆช่วยป้าวันหน่อยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวป้าวันจะเอาสูตรเด็ดๆของเพื่อนๆมาลงให้ ที่ช่องป้าแก้วพารวยนะคะ ช่องป้าวันพารวย2นี่ก็ป้าวันก็จะมาลงสูตรของป้าวันเองนะคะป้าวันจะมาลงสูตรของป้าวันเองสูตรที่ป้าวันทำเนาะ ก็มีหลายสูตรเยอะมากนะ ก็จะลงให้อย่างละ6สูตร6สูตร6สูตรหมดเลยเดี๋ยวเราค่อยมาจับเทียบจับชนกันดูว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขมันจะมาตัวไหนเนาะยังไงน้องๆก็ช่วยกดติดตามป้าวันหน่อยเนาะ เอาค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นหวยซองป้าวันเปิดรับแล้วนะคะเหลืออีก10กว่าคนจะเต็มแล้วค่ะจะเต็มละเพราะว่าเร็วมากหวยซองป้าวันอ่ะ ก็ป้าวันมี FC ประจำอยู่แล้วเนาะส่วนมากก็น้องๆ FC ที่ว่า ลูกเพจป้าวัน อยู่ประจำอ่ะเนาะ ก็ป้าวันก็เปิดรับแล้วเนาะก็เหลืออีก10กว่าคนจะเต็มแล้วค่ะน้องๆสนใจสายเลขซองมาเลเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งสายเลขซองมาเลก็จะมีสูตรป้าวันเอาไปจับกับเลขวิ่งให้เนาะว่ามันจะมาตัวไหน นะก็ยังไงก็น้องๆสนใจก็ทักมาเนาะการเข้ากลุ่มของป้าวันเนี่ยทุกกลุ่มก็มีค่าใช้จ่ายนะคะป้าวันไม่มีกลุ่มฟรีค่ะถ้าป้าวันจะให้ฟรีคือป้าวันจะออกมาให้หน้าช่องนะคะอย่างเช่นวันนี้อะค่ะ อย่างเช่น งวดต่อไปเนี่ยป้าวันก็จะมาลงหน้าช่องให้ตามปกติแล้วเพราะว่าป้าวันว่างจากงานแล้วเนาะช่วงนี้ก็งานเคลียร์หมดละโอเคนะเพราะว่าป้าวันกลับมาจากเพชรบูรณ์ 3-4 เดือนเนี่ยก็ต้องมาเคลียร์งานให้มันลงตัวเนาะถึงจะได้กลับมาลงให้น้องๆเหมือนเดิมเนาะอะค่ะน้องๆสนใจก็ทักมานะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนอย A2 ค่ะนอยก็ปังมากป้าวันเองก็โพสต์ลงชุมชนให้ดูแล้วเนาะ ปังมากเข้าทุกวันค่ะฮานอยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม A2 นะคะ SSC 140366 ค่ะสนใจก็ทักมาค่ะ นะคะอันนี้ก็ จะเป็นกลุ่มแนวทางลาวรวมป้าวันเนี่ยปังมากแล้วลาวรวมป้าวันนะไม่ใช่ให้ซื้อทุกลาวนะก็จะให้ซื้อลาว ลาวพิเศษ ลาว ลาวทีวีลาว ลาวอะไรนะลาวทีวีลาว SD ก็แค่3ลาวแต่ลาวพิเศษเนี่ยเข้าทุกวันเลยแม่นมากปังมากเนาะ เราไม่ได้ลาวพัฒนาเราก็ไปลาวรวมสิได้ทุกวันนะ เราหาเงินในออนไลน์เนี่ยเราก็เป็นแหละอันไหนที่มันเข้าเราก็ไปอันนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นลาวรวมเนาะก็ทักไลน์มาค่ะถ้าทักไลน์นี้ไม่ได้ทักไลน์ไหนก็ได้แล้วก็ระบุมาว่าจะเข้าห้องไหนเดี๋ยวป้าวันส่งQR code ให้น้องๆสแกนเข้าไปที่ห้องอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหวยหุ้นค่ะหุ้นก็โอ้ปังมากเมื่อวานก็เข้าทะลักทลายเลยเนาะ ก็ยังไงน้องๆสนใจกลุ่มหุ้นก็เข้ามาค่ะ WWB 100965 ค่ะอันนี้เฉพาะหุ้นนะคะหุ้นนี้ป้าวันก็จะวางให้ทั้งหมดมี6แนวทางค่ะ6แนวทางนะคะอ่ะค่ะสนใจก็เข้ามาไม่สนใจก็ผ่านค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเปิดการมองเห็นให้ป้าวันด้วยเนาะ เดี๋ยวป้าวันจะได้เอาเลขสูตรเด็ดๆของเพื่อนๆน่ะมาลงให้ค่ะ วันนี้ป้าวันก็จะมาลงหลักร้อยให้ทั้งหมดเนี่ย6สูตรเดี๋ยว สูตรสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวป้าวันจะจับชนให้เนาะวันนี้ป้าวันก็จะลงให้6คลิปค่ะ นะคะ น้องๆเป็นยังไงกันบ้างเนาะ งวดนี้นะป้าวันโอ้โหแน่นอกจุกอกเลยป้าวันโดนหวยแดกค่ะ <laughs> งวดนี้ป้าวันเอาคืนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าน้องๆที่ติดตามป้าวันมานานหรือว่าน้องๆอยู่ในกลุ่มเนี่ยก็คงรู้แล้วแหละป้าวันน่ะไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวเป็นอะไรก็ช่างอ่ะถ้ามันกินป้าวันนะป้าวันต้องเอาคืนอ่ะ นะ ก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะว่าป้าวันเองก็ไปได้กับฮานอยเนาะไปได้กับฮานอยคืนก็ทุนก็คืนมาเกือบครึ่งละเมื่อวานนี้ก็ได้ เมื่อวานนี้ได้ 2-3 หมื่นกว่า 30,000 กว่าฮานอยเนาะ ก็มันมีโอกาสตรงเนี้ยเหมือนน้องๆที่อยู่ในห้องฮานอยอ่ะเวลาเสียหวยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโดนหวยใหญ่แดกก็น้องๆเขาก็จะไปเอาคืนที่ห้องฮานอยเนาะ หุ้นเมื่อวานนี้ได้มา 6,000 นะป้าวันได้มา 6,000 เพราะว่าป้าวันเล่นแค่2หุ้นเนาะป้าวันหุ้นเดียวป้าวันจะเล่นแต่ห้างเสงแค่นั้นเองเพราะว่าห้างเสงเนี่ยเป็นหุ้นที่ว่าค่อนข้างเข้าดีอะค่ะ นะคะจะหลุดก็หลุดสักงวดหลังจากนั้นเขาก็จะมาติดต่อยาวกันหุ้นอื่นป้าวันไม่เล่นค่ะ นะคะเพราะว่าน้องๆอยู่ในห้องหุ้นก็สังเกตดูด้วยนะคะว่าหุ้นไหนที่ว่ามันเข้าดีมันปังมันเป๊ะมันปังเราก็ไปหุ้นนั้นเนาะได้เราก็หยุด หลักร้อย หลักร้อย 1 เดือน 4 66รัฐบาล รอเรือกับถอฐานเนี่ยเหมือนกันเลยป้าวัน อย่างเงี้ยคนเรียนสูงลูกสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยจบป.7 นี่นะ เรียนสูงมากป.7 สมัยก่อนเนี่ย เท่ากับม.3 สมัยนี้นะลูกรู้ไหม เท่ากับถ้าม.3 ก็เท่ากับม.5 สมัยนี้เนาะสมัยก่อนนะสมัยก่อนนะ ซึ่งป้าวันเองก็พอจบป.7 เสร็จแล้วเนี่ยป้าวันก็ พอแต่งงานมีครอบครัวแล้วป้าวันก็มาเรียนตรงเนี้ยตรงไอ้หลัง ไอ้ศูนย์ศึกษาผู้ใหญ่ที่หลัง วัดอะไรวัดหัดใหญ่ในอ่ะ หลังวัดหัดใหญ่ได้ แถวมันจะอยู่แถวหมู่บ้านไทยเจริญนั่นนะเนาะหมู่บ้านไทยเจริญใช่ไหมตรงนั้นน่ะ หลังซอยเลยหมู่บ้านไทยเจริญไปสัก 2-3 ซอยอ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นศูนย์ ศึกษาผู้ใหญ่เนาะป้าวันก็ไปเรียนตรงนั้นจนว่าจบป.7 นะ เอ้ยจบม.3 มศ.3 สมัยก่อนนู้นนะ เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วอ่ะ ไปเรียนนะโอ้โหเรียนสบายนี่ครูไม่เข้มงวดเหมือนตอนนี้ ผู้ถูกถูกผิดผิดไม่รู้ว่าครูขีดภาพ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 ให้ผ่านหมด <laughs> แต่ว่าวันจบม.3 แล้วนะป้าวันไม่ได้ไปเอาใบไอ้นู่นสุทธิทีครูเขาให้ไปนั่นแหละแต่ป้าวันไม่ว่างอ่ะเนาะ อันนี้ก็สูตรที่1เนาะ สูตรที่1เดี๋ยวป้าวันจะมาลงให้6สูตร สูตรที่1 0ป้าวันไปเห็นไอ้รถเก๋งสีแดงของมิตซูนะอู้ป้าวันชอบอย่างแรงไปว่าป้าวันไปดูข้างในมันงวดนี้สาธุเลขมาตรงๆเป๊ะๆสักทีเถอะ ป้าวันจะไปเอารถเก๋งมิตซูมิชินี่คันเก่าป้าวันขับเบื่อเลย ป้าวันชอบมากสีแดงนะรถของปีที่แล้วใช่ไหม อันนี้ปีอะไรสองอะไรพศฝรั่ง2023อันนั้นมัน2022เนาะ มันออกปลายปีหรือต้นปีฮะ สีแดงนี่ชอบมากป้าวันเป็นคนชอบสีแดงรู้ไหมตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ รถป้าวันทุกคันนะ ยกเว้นรถที่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อหรือว่าลูกๆเขาอยากได้นะป้าวันซื้อให้เนาะก็จะเป็นสีอื่นเอาสีที่เขาตามใจเนาะอย่างรถป้าวันซื้อเองนะสีแดงทั้งนั้นแดงทั้งบ้านอ่ะ ที่จอดรถก็จะไม่มีละ เฉพาะบ้านหลังนี้5 คันรถเครื่องนี่ป้าวันยังไม่รู้เลยว่าจะเอารถใหญ่มาแล้วเนี่ยจะเอาไปจอดตรงไหน บ้านนู้นก็รถใหญ่จอดเต็มไปหมดเพราะว่ารถมันต้องเข้าสวนมั่งรถ ทำงานสวนมั่งรถทกขี้ยางมั่งอะไรมั่งอะเนาะ คนทำสวนก็อย่างนี้แหละ คือไม่มีที่จอดแล้วอะ เราจะไปจอดที่ไม่มีคนอยู่หรือไม่มีคนเฝ้าก็ไม่ได้อีก กลัวหายอีกนะ เนี่ยป้าวันอยากได้จังป้าวันชอบป้าวันไปเห็นนะ วันนั้นไม่รู้ยังไงมันเด้งขึ้นมาจากเฟซป้าวันไง เพราะป้าวันเห็นนะเขารีวิวเนาะข้างในอะไรอะไรนะโอ้โหชอบมากเลยเห็น เนี่ยมันติดอยู่ในหัวใจเนี่ยเดี๋ยวป้าวันถ้าถูกงวดนี้นะถ้าป้าวันจะไปออก นะเราเอาเงินถูกหวยนะไปออก <laughs> เพราะว่าเก็บเงินสดมันไม่อยู่ป้าวันก็จะอย่างเงี้ยเวลาถ้าป้าวันถูกหวยเยอะนะป้าวันไปซื้อทองมาตั้งไว้มั่งอะไรมั่งส่วนมากซื้อทองเยอะซื้อทอง ถ้าถูกนะซื้อแทบทุกงวดเอามาตั้งไว้ เพราะว่าเก็บเงินสดเก็บไม่อยู่นี่ไม่รู้ทำไม เอาค่ะนี่ก็จะเป็น เด่นร้อย อันนี้ก็ หลักร้อยประวันงวดที่1เดือน4 66รัฐบาลนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่1ค่ะเด่นร้อยทั้งหมดก็จะได้อยู่ที่03 57เนาะแต่เดี๋ยว ถ้าไอ้นี่นะ สูตรหลักร้อยประวันเนี่ยประวันบอกน้องๆก่อนเนาะทั้ง6สูตรเนี่ย คือเขาสามารถถ้าหลักร้อยไม่มาเขาก็จะมา10หน่วยเนาะเขาก็จะมา10หน่วยนะมา10หน่วยเนาะ มา10หน่วยเนาะก็จะมาบนอย่างเดียวนะคะถ้าสมมุติว่าเขามาร้อยก็เขาก็จะมาร้อย มาหลักร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าหลักหน่วยหรือหลักสิบเขาจะมาด้วยกันคือ2ตัวนะคะหลักร้อยอันนี้ของประวันเดี๋ยวประวันจะจับวินให้เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทียบกับชุดหลักสิบหลักหน่วยอะไรของเราอย่างเงี้ยซึ่งประวันคัดสูตรออกมาเนี่ย เอาแบบที่ว่ามันมีมาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะ เราจะได้หมดเงินไม่เยอะกัน0 0 5เดี๋ยวเราค่อยไปหาเลขดับมาตัด03 05 07 35 37 57เอาค่ะ อันนี้ก็ เป็นหลักร้อยนะคะเขาสามารถมาได้น้องๆก็ไม่ยากหรอก เนี่ยน้องๆเห็นไหม ถ้าน้องๆมีตัวเด่นใช่ไหมน้องๆก็จับตัวเด่นมาใส่ข้างหลังเลยเนี่ยมันจะมาถ้ามันมาร้อยใช่ไหมถ้าสมมุตินะมันไม่มาร้อยมันก็จะมา10หน่วยนะ ทั้ง6สูตรของป้าวันเนี่ยคือป้าวันเนี่ย เช็คมานานไม่ใช่เช็คมานานซึ่งป้าวันเองก็ได้ทำลงกลุ่มในรัฐบาลของป้าวันด้วยเนาะก็จะใช้ชุดพวกนี้แหละ แต่ว่าบางชุดก็อาจจะแยกออกมาเนาะก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ในกลุ่มรัฐบาลเนี่ยป้าวันก็จะคัดเน้นให้เนาะ อันนี้ก็เนี่ยเหมือนน้องๆเนี่ยมีเลขเด่นอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าสมมติมันมาหลักร้อยใช่ไหมน้องๆก็จับใส่ด้านหลังนี่เลยปังจับใส่ด้านหลังนี่ปังจับใส่ด้านหลังนี่ปัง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 เห็นไหม นะก็ไม่ยากหรอกก็ยังไงก็น้องๆก็ลองใช้วิจารณญาณดูก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเนาะก็มีอีกตั้ง5สูตรค่ะเดี๋ยวป้าวันจะมาทำให้เผื่อน้องๆชอบชุดไหน ยังไม่มีหลักร้อยเนี่ยบางทีน้องๆเนี่ยมี2ตัวอยู่แล้วเนาะก็ยังไม่มีหลักร้อยเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนนะรอเดี๋ยวป้าวันลงทั้ง6สูตรนี้หมดแล้ว เดี๋ยวป้าวันจะมาลงจะมาจับชนให้ว่าเราจะได้ร้อยเลขเด่นคือตัวไหนเนาะก็ยังไงป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่6คลิปเนาะ6สูตรเดี๋ยวป้าวันมาลงให้อีกนะคะก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเนาะเดี๋ยวรอก่อนนะก็ไม่นานหรอกเนาะวันนี้ป้าวันก็กะว่าจะลงสัก6คลิป 6คลิปอะให้หลักร้อยจบเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้มาลงหลักสิบให้ นะ วันละ6คลิป6คลิปเนาะ น้องๆก็จะได้มีเวลาเอาไปจับเทียบจับชนดูสูตรน้องๆเป็นยังไงได้อะไรมายังไงเนาะก็ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีกันทุกคนนะคะค่อยเจอกับป้าวันในคลิปสูตรที่2หลักร้อยสูตรที่2นะคะค่ะสวัสดีค่ะ